สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพนจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวที่พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศน์นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์จังหวัดลพบุรีนะคะ ตั๋วในการเข้าชมพิพิธภัณฑ์นะคะ สามสิบ บาท คนไทย สามสิบ คนต่างชาติ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จากที่แพนเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าลพบุรีตอนนี้ไม่มีลิงแล้วนะคะ จะน่าเที่ยวไหม นั่นน่ะสิคะ เราก็เลยอยากจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะว่าลพบุรีนะคะ หลังจากที่เขาจับลิงออกไปอยู่ที่สวนลิงลพบุรีแล้ว สถานการณ์การท่องเที่ยวที่มีลิงน้อยลงมันจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้เราเข้าไปดูที่พิพิธภัณฑ์กันก่อนนะคะ
พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศน์ เป็นพระราชวังที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราช โปรดให้สร้างขึ้นณเมืองลพบุรีนะคะ เนื่องจากเกิดกรณีพิพาทระหว่างฮอลันดากับไทยในสมัยก่อนนะคะ สมเด็จพระนารายณ์จึงได้โปรดให้สร้างพระราชวังที่เมืองลพบุรี เพื่อใช้เป็นราชธานีแห่งที่สองของสมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศน์มีพื้นที่ประมาณ สี่สิบสาม ไร่ ซึ่งออกแบบโดยวิศวกรชาวฝรั่งเศส ลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นแบบไทยผสมตะวันตกนะคะ
ต้นจันนะคะ ต้นจันต้นนี้ไม่ปรากฏหลักฐานการปลูกที่แน่ชัดนะคะ มีอายุประมาณ สามร้อย กว่าปีมาแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑสถานนะคะ นี่ข้างในนะคะก็จะเป็นเครื่องใช้เครื่องประดับต่างๆนะคะ ธรรมาสน์ก็คือที่นั่งสำหรับพระสงฆ์แสดงธรรม กรุณาถอดรองเท้า พิพิธภัณฑ์จะมีอยู่สองชั้น ตรงนี้จะเป็นพระที่นั่งพิมานมงกุฎ อ่า ชั้นวางรองเท้าตรงนี้ ตรงนี้เป็นห้องจัดแสดงไม่ให้ถ่ายภาพนะคะ ที่ชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นพระที่นั่งพิมานมงกุฎนะคะ ข้างในตรงนี้จะเป็นพัฒนาการของเมืองลพบุรีนะคะ ตั้งแต่แรกรับวัฒนธรรมเขมรจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ทางนี้เขาอนุญาตให้ถ่ายวิดีโอได้นะคะ นี่ เมืองลพบุรี ลวปุระ หรือเมืองละโวนั่นเองนะคะ ข้างในก็จะมีชิ้นส่วนสะพานรูปครุฑยุดนาค ทับหลังสลักลายหน้าการ ทับหลังนะคะ
ถัดจากพิพิธภัณฑ์ก็จะเป็นพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท เป็นพระที่นั่งท้องพระโรงทรงสูงมียอดแหลมทรงมณฑปนะคะ ตรงกลางท้องพระโรงจะมีสีหบัญชร เป็นที่เสด็จออกเพื่อทรงมีพระราชปฏิสันถารกับผู้เข้าเฝ้า
ออกมาจากตรงพระราชวังชั้นในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สิบสอง ท้องพระคลังนะคะ ก็จะเป็นลักษณะห้อง สิบสอง ห้องเอาไว้เก็บสินค้าต่างๆนะคะ ตอนนี้ไปไม่ได้ เขารดน้ำอยู่ นี่ จะเป็นลักษณะ สิบสอง ห้องสองข้างนะคะ เอาไว้เก็บสินค้า เดี๋ยวเราอ้อมมาทางนี้ นี่ก็จะเป็นกำแพง จากที่ได้ไปวังเมื่อกี้ เข้าไปในพิพิธภัณฑ์เมื่อกี้นะคะ สวยมากเลยข้างในสวยมาก รู้สึกภูมิใจแทนชาวลพบุรีนะคะ ที่มีพิพิธภัณฑ์ดีๆแบบนี้ไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะคะที่นอกวังนะคะ ตรงข้ามจะเป็นร้าน NEW PB นะคะ หน้าวังนะคะ ก็จะมีทางม้าลายให้เดินนะคะ นี่เหมือนพี่คนนี้เขาเดิน ก็จะเป็นร้านขนมนะคะ แล้วก็เป็นคาเฟ่ เดี๋ยวแพนจะพาเดินไปดูฝั่งโน้นแต่ก่อนแถวนี้ก็จะมีลิงเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ นี่ข้างในตรงนี้จะเป็นที่ขายขายของตรงในเมืองนะคะ ก็จะมีบิ๊กซีมินินะคะ มินิบิ๊กซีตรงนี้ ทุกคนจำได้ไหมตรงนี้ก็จะมี เอ ที เอ็ม ที่นายบาสมากดตังค์ตรงนี้ แล้วก็ลิงห้อยโหนนะคะ ตรงนี้ เอ ที เอ็ม ตอนนี้ไม่มีลิงแล้วนะคะ แล้วก็จะมีวัดสัน ทุกคนค่ะ นี่เราเดินมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าเรายังไม่เห็นลิงสักตัวเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นวัดพระศรีมหาธาตุนะคะ ตรงนั้นจะเป็นปรางค์สามยอดนะคะ สถานที่ของสถานที่ท่องเที่ยวมันจะอยู่ติดๆกันนะคะ ใกล้ๆกัน สามารถเดินอ้อมไปได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูปรางค์สามยอดนะคะ ว่าลิงจะมีเยอะไหม อันนี้เป็นรูปวาดลิงน้อยนะคะ ตรงนี้เป็นวัดอินทรานะคะ เนี่ยเดินมาไม่เห็นลิงสักตัวเลยนะคะ รถไฟไปแล้ว ตรงนั้นจะเป็นศาลพระกาฬนะคะ ศาลพระกาฬ นี่ตอนกลางวันนะคะ ปรางสามยอดจะอยู่อย่างนี้ ลิงไม่ค่อยเห็นเลยตอนนี้ น่าจะนอนอยู่หรือเปล่า เพราะว่าอากาศก็ร้อนนะคะ ปกติแถวนี้จะมีลิงเต็มไปหมดเลย แต่ว่าตอนนี้ไม่มีลิงเลยนะคะ ฝั่งนั้นจะเป็นปรางสามยอดนะคะ เหมือนแท่นเคยพาไปดูแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูเฉยๆว่ามีลิงไหม ไม่มีนะคะ แต่ข้างในก็จะมีอยู่นิดนึง แต่ตรงนี้ ตรงทางเท้าหน้าปรางสามยอดไม่มีลิงเลยนะคะ โล่งมากค่ะ สำหรับคนที่มีเวลาเดินทางมาเที่ยวลพบุรีนะคะ หนึ่งวัน แพนก็จะแนะนำให้เที่ยวนี่แหละค่ะ แถวแถว แถวแถวโบราณสถานสำคัญนะคะ ก็จะมีวัดพระศรีมหาธาตุ ปรางสามยอด พระราชวังพระนารายณ์ราชนิเวศน์ บ้านวิชาเยน แถวแถวนี้ แถวแถวที่อยู่ในเมืองเก่านะคะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ที่อยู่ในละแวกนี้ก็จะมี themellowcafe แล้วก็ nomcupd นะคะ ที่ ที่เป็นคาเฟ่ยอดนิยมนะคะ nomcupd เนี่ยเขาก็จะมีไอติมชาววังนะคะ ที่เอาไว้ถ่ายรูปหน้าวังเก๋ๆนะคะ เนี่ยหนึ่งวันก็มีประมาณนี้แหละค่ะ ลพบุรีในตอนที่ไม่มีลิงแล้วน่าเที่ยว ก็จริงๆก็น่าเที่ยวขึ้นจริงๆนะคะ เพราะว่าไม่มีลิงเราเดินสามารถเดินไปได้แบบว่าไม่ต้องกลัวลิงเลย อ่ะ แต่เนี่ยอะไรเนี่ยสองตัว เออ สองตัวนี้อะไรคะ เนี่ยเราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ทางมันก็ไม่ไกล ตรงนี้จะเป็นสี่แยก ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นวังพระนารายณ์ ตรงไปจะเป็นบ้านวิชาเยนนะคะ บ้านต้อนรับราชทูต อ่า เลี้ยวซ้าย ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปหาในบาสนะคะ ที่วังนารายณ์ราชนิเวศน์ และแล้วเราก็เดินมาถึงหน้าวังแล้วนะคะ ใกล้ๆนะคะ เดินแป๊บเดียว แล้วตรงนี้ข้างหน้านี้ก็จะเป็น nomcupd เป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ ทาง ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่เสน่หาคาเฟ่นะคะ มาแล้ว
และแพนก็พานายบาสมาไหว้ขอพรสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ
ที่นี่เป็นพระราชวังสองชั้นที่แรกในประเทศไทย มันคือบ่งบอกว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่แบบมันเจริญขึ้น แล้วมันก็การก่อสร้างอะไรมันก็พัฒนาขึ้น มันมีอิทธิพลของชาติตะวันตก มันก็เลยทำให้วังเนี้ยเป็นวังแรกที่มันสร้างเป็นสองชั้น ใครจะค้าขายเนี่ยต้องมาไหว้พระนารายณ์ ต้องมาไหว้องค์ที่อยู่ในวังด้วย เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคของความเจริญในการค้าขาย ประเทศมั่งคั่ง มีพระคลังสินค้า มีอะไร มันเป็นยุคแบบแลกเปลี่ยนสินค้าค้าขาย คนที่จะทำธุรกิจอะไรเงี้ย ต้องมาไหว้ แล้วก็ตำรวจทหาร ถ้าจะมาขอขอเรื่องแบบความเจริญในหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์เนี้ย ยิ่งโดยเฉพาะคนที่จะรับราชการในในเมืองลพบุรีอ่ะ ก็ถือว่ามาขอเจ้าเมือง มาขอทำงาน มาขอมาขอรับใช้เมืองลพบุรีอะไรเงี้ย ก็จะมีโอกาสได้ มันเป็นความเชื่อนะ จริงมันก็ตั้งใจอ่านหนังสือแหละ มันถึงจะสอบได้อะ แต่ว่านี่มันก็เป็นแบบความเชื่อ ประตูใหญ่มากเลย
ต่อมาจะเป็นพระที่นั่งสุทธาสวรรค์นะคะ เป็นที่ประทับของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ เป็นพระราชฐานชั้นในนะคะ ที่ห้ามใครเข้ามาในตรงนี้ และตรงนี้นะคะก็เป็นที่ที่สมเด็จพระนารายณ์สวรรคตด้วยนะคะ
ต้นนี้แบบใหญ่มากอะ
มีต้นไม้ใหญ่ๆ
แต่ดูแบบว่ามันใหญ่ขนาดไหน คิดดูว่าต้นไม้เนี่ยมันต้องใหญ่ขนาดไหน ไม้นี่คือไม่ได้ไม้ต่อนะ เป็นไม้ท่อนเดียวเลย หาไม้ได้แบบเก่งมากอะ
ที่เห็นอยู่นั้นก็คือตึกพระเจ้าเหานะคะ ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปที่ชื่อว่าพระเจ้าเหาค่ะ ตรงนี้เป็นตึกเลี้ยงรับแขกเมืองนะคะ ตามบันทึกของชาวฝรั่งเศสเนี่ยกล่าวว่า ตึกหลังนี้จะอยู่กลางอุทยานที่รอบตึกจะมีคูน้ำล้อมรอบสามด้านเป็นรูปตัวยูนะคะ สมเด็จพระนารายณ์ได้พระราชทานเลี้ยงแก่คณะทูตในสถานที่แห่งนี้นะคะ
เอา เอาโอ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  มาถึงตรงนี้นะคะ ก็ฝากสำหรับงานวัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จัดขึ้นในวันที่ <laughs>
ไม่ได้เตรียมจะรู้ไหม
จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ เอ้ย วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สิบ วัน นะคะ
สิบสี่ถึงยี่สิบสามแล้วโอ้เริ่มวันวาเลนไทน์เลยเหรอ
ใช่ เริ่มวันวาเลนไทน์เลย สิบสี่ ถึงยี่สิบสามนะคะ
เออเออเออ
ก็ขอเชิญชวน
เราจะได้รีบหาสาวหาสาวมาเที่ยว
ฮะ
จะได้ พาสาวมาเที่ยวเลยพอดีเลย
เออ
เริ่มสิบสี่กุมภาเนี่ยจำง่ายเลย
เออ จะได้หาสาวมาเที่ยว
ใช่มีกิงมีมีกงมีกิ๊กอะไรก็ พามาเที่ยวได้งานวังมันกะมันใหญ่เดินเนี่ยมันไม่ไม่มีคนรู้จักหรอก
สิบห้าก็เตรียมเข้าเมนพอดี
หยอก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 
<laughs>
หมายถึงแบบเรามีเพื่อนมีอะไรเงี้ยก็พาเพื่อนมาเที่ยวได้
มันพูดจริง
พูดจริง
มันพูดจริงแหละ อย่าลืมแต่งชุดไทยมาเที่ยวงานวังนะคะ หนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้ง เดี๋ยวงานวังปีนี้จะจับในบาสแต่งชุดไทย
ไม่ไม่ไม่รับปาก
ใส่ชุดไทยแบบว่าใส่ชุดข้างข้างบนไม่ต้องใส่ ข้างล่างก็ใส่แค่โจงกระเบน
มึงหุ่นเนี่ย
<laughs> วันนี้หลังจากที่เดินไปดูทั่วๆเมืองเก่านะ ทั้งปรางสามยอด แล้วก็แถวบริเวณศูนย์ย่านย่านการค้า ไม่มีลิงเลย เดินผ่านมาน่ะ มีลิงอยู่แค่สามตัว เออ มันก็รู้สึกว่าลพบุรีน่าเที่ยวมากขึ้นนะคะ ก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวลพบุรีได้เยอะนะคะ
ลพบุรีมันเป็นเป็นจังหวัดเล็กๆเนาะแล้วก็ที่เที่ยวไม่ไม่ได้ ไม่ได้แบบมากมายขนาดนั้น ก็ เชิญชวนคนคนที่มาจังหวัดลพบุรีอะที่ที่หนึ่งที่ต้องมาคือวังวังสมเด็จพระนารายณ์เป็นที่เที่ยวที่แบบเชิงประวัติศาสตร์เนาะใครที่แบบสนใจจริงๆก็งานประจำปีนั่นแหละครับมางานประจำปีก็ได้งานวังพระนารายณ์ใส่ชุดไทยทั่วทั้งจังหวัดอะ ก็ก็เป็นงานแบบที่ส่งเสริมเรื่องวัฒนธรรมไทยได้ได้ดีงานหนึ่งเลยครับก็ขอเชิญชวนครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เรามาดูว่าคลิปต่อไปเราจะพากันไปเที่ยวที่ไหนหรือว่ามีอะไรนั้นแล้วก็ต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย <laughs> ไปฝุ่นด้วยล่ะ
หลังจากเที่ยววังพระนารายณ์เสร็จ แบบที่หนึ่งที่แบบใกล้ๆขับรถมาแป๊บเดียว อยู่ใกล้กันเลยติดกันเลยก็คือวัดวัดเชิงท่า ใครชอบแบบให้อาหารปลาเป็นวัดเก่าแก่ วัดหนึ่งติดแม่น้ำอยู่ข้างวัง เรือพระนาง จามเทวี
พระราชธิดากรุงละโว้
ตรงนี้ก็จะวิวดีนะเห็นไหม
อืม
เห็นเป็น นี่ข้างล่างก็จะเป็นเนี่ยที่ให้อาหารปลา
โอ้ปลาใหญ่มาก
ตอนเรามาตอนหน้าแล้งอ่ะน้ำ
อือฮะ
น้ำมันต่ำแล้วมันก็ไม่ค่อยมีปลาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีปลาบึกแล้วเห็นไหม
แม่น้ำสายนี้เป็นหลักเนาะ
ใช่
เอาไงต่อ
สิบบาทก็จะได้เนี่ยแหละคู่หนึ่ง
โอ้
อืม
มาใกล้ๆ ปลาพวกนี้เนี่ย เฮ้ยปลาดุกเหรอ ปลาอะไร
ปลาบึก ปลาสวาย
ปลาพวกนี้เอาไปกินได้ไหมอ่ะ
กินได้
เดี๋ยวเราแค่ให้อาหารเฉยๆ